จะ test เรื่องไอตัวอุปกรณ์ชาร์จที่มันมีบลูทูธแล้วก็ เอฟ เอ็ม ที่มันกวนสัญญาณนะฮะ อันนี้คือระดับสัญญาณดาวเทียมปกติเวลาที่ ยังไม่เปิดไออุปกรณ์ตัวนั้น เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้มันมีไฟเลี้ยง อ่าเปิดแล้ว สัญญาณยังไม่ drop ลงนะ เดี๋ยวเสียบชาร์จ พอเสียบชาร์จสัญญาณเริ่ม drop ลงทีละนิดแล้ว กำกำลังไฟ พอเขาเรียกอะไรนะ พออุปกรณ์มันเริ่มใช้ไฟเนี่ยมันจะเริ่มส่งสัญญาณกวนแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับ สัญญาณ drop ลงแล้ว ยิ่งถ้ามีการดึงกระแสไฟผ่านอุปกรณ์มากขึ้นเท่าไหร่ สัญญาณที่ส่งรบกวนออกมาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะลองปิดสวิตช์กุญแจนะฮะเพื่อให้ตัดไฟเลี้ยงมาที่อุปกรณ์ ดับแล้ว นะฮะผลที่มันเกิดขึ้นกับการใช้อุปกรณ์ประเภท ที่มันมี เอฟ เอ็ม มีบลูทูธมีอะไรเงี้ยที่มาจากจีนแล้วก็ไม่มีการคุมเรื่อง อาร์ เอฟ ขอบคุณครับ